ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย ธนาคารไทยพาณิชย์ กลุ่มบริษัทกัฟ งานมหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ สิบ ห้าถึงเจ็ด สิงหาคมนี้ ณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall นครราชสีมา
เรื่องของการลงทุนในกองทุน REIT นะครับก็ถือว่ามีกระแสที่ฮิตมากขึ้นในช่วงหลังนี้โดยเฉพาะในช่วงที่ดอกเบี้ยนั้นอยู่ในระดับต่ำนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาหาโอกาสการลงทุนในกองทุน REIT ในต่างประเทศกันดูบ้างนะครับอยู่กับคุณธนวัฒน์ปัจฉิมกุลนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสนะครับจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เห็นบอกว่ามีเรื่องของการลงทุนในตัว REIT มาฝากคุณผู้ชมด้วยแต่ว่าเป็นกอง REIT ในต่างประเทศตอนนี้มีความน่าสนใจยังไงครับคุณธนวัฒน์
ใช่ครับ ครับก็อันแรกเลยนะครับดูสภาพแวดล้อมนิดหนึ่งว่าเงินเนี่ยยังคงไหลเข้ามากอง
ครับ
REIT อยู่หรือเปล่านะครับ fund flow ตอนนี้เนี่ยเข้ามาประเทศไทยค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับผม
ทีนี้มันก็จะมีเหตุการณ์อันหนึ่งเนี่ยที่ที่เราเชื่อว่าจะเป็นตัว trigger นะครับให้กระแสเงินเนี่ยยังคงไหลเข้ามาในกอง REIT อย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ปลายเดือนสิงหาที่จะถึงเนี่ยนะครับก็ ทางด้านตัว เอส แอนด์ พี Dow Jones แล้วก็
ครับ
เอ็ม เอส ซี ไอ เราคงรู้จักกันดีนะครับเป็นตัวที่
ครับผม
provide ดัชนีต่างๆเนี่ยเพื่อที่ให้กองทุนทั้งหลายใช้ไว้อ้างอิง
อ๋อครับผม
นะครับ เราคงเห็น เอ็ม เอส ซี ไอ Thailand นะครับ
อาครับผม
Asia ex Japan อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ เขาจะมีการเพิ่ม sector ใหม่เข้ามานะครับนั่นคือ
ครับ
sector real estate แต่เดิมเลยเนี่ย sector real estate เนี่ยนะครับก็เขาอยู่รวม under financial sector นะครับ
ครับผม
งั้นการย้ายออกมาเนี่ยมันสะท้อนว่าเขาให้ความสำคัญ ว่าระบบ real estate ตรงนี้เนี่ยมันมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจมากขึ้นเยอะขึ้นนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วเขาก็ย้อนหลังไปดู performance ของมันเนี่ย real estate ถ้าเกิดเทียบกับไอตัวที่เป็นสถาบันการเงินจริงๆเนี่ยนะครับ ถือว่า outperform เยอะมาก
อืม
นะครับ financials เนี่ยส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะติดลบ
อืม
นะครับเราคงเห็นว่า global banks ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็เจอปัญหาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นค่าปรับเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมีการ
หุ้นลงกันเยอะครับผม
downsizing เยอะแต่ real estate เป็น sector ที่ยังขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม ครับ
อันนั้นก็คือเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราเชื่อว่าเงินเนี่ยจากกลุ่มสถาบันต่างๆเนี่ยที่ยังไม่ได้ลงทุนใน REIT มากเท่าที่ควรนะครับจะเข้ามาของ
ครับผม
Bloomberg Bloomberg เองเนี่ยเขาก็มีการ study
ครับ
นะครับว่าเม็ดเงินเนี่ยประมาณถึงแสนล้านเหรียญสหรัฐนะครับที่กองทุน
อืม
mutual fund เนี่ยเอ่อ underweight ก็คือให้การลงทุนใน REIT เนี่ยน้อยเกินไป
อาเพราะก่อนหน้านี้เขาอาจจะลงทุนในกลุ่มเป็น sector ก็จะอยู่ในภายใต้
ใช่
sector Financial
ถูก
เงินก็จะต้องกระจายไปกลุ่มแบงก์บ้างซึ่งก็
ใช่ครับ
บางทีไม่ได้ชอบแบงก์ว่าอย่างนั้นแต่พอถ้าเกิดแยกกอง
ใช่ครับ
REIT ทั้งหมดออกมาเป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มดัชนีหนึ่ง
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
ก็อาจจะมีเม็ดเงินที่เข้ากองนี้เพียวๆว่าอย่างนั้น
ใช่ ก็จะมีกระแสเงินเนี่ยตรงนี้ไหลเข้ามาเยอะ
ก็คือคล้ายๆกับที่เราเห็นพวก กองทุนที่บอกว่าไปลงทุนในกองทุนต่างประเทศ Fund of Fund เขาก็จะไปลงในกองนี้มากได้ง่ายขึ้น
ครับ ถูกต้องครับก็อย่างอย่างของไทยเองเนี่ยก็จะมีรู้สึกจะเป็นของบลจทหารไทยนะครับ
อืม ครับผม ครับผม
Property Income Plus เนี่ย
อืม
ก็จะลงทั้งในประเทศด้วย แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งไปลงในต่างประเทศด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็คือก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งก็ได้นะครับ
อืม
ทีนี้แนวโน้มของ REIT เนี่ยหลายๆคนก็กลัวว่าขึ้นมาเยอะแล้วล่ะ
พอเมื่อกี้คุณธนวัฒน์บอกว่ามัน
ปีนี้
outperform มาเยอะนั่นแปลว่าขึ้นมาเยอะ
outperform มาเยอะ ใช่
เราจะไปซื้อดอยหรือเปล่า
นั่นน่ะสินะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนกังวลเลยนะครับ
ครับ
อันที่หนึ่งเรามองภาพใหญ่ว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของโลกเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับ ผมไม่เชื่อว่ามีใครจะคิดว่าดอกเบี้ยมันจะคงจะพุ่งสูงขึ้นเยอะๆในอีกหลาย
อืมครับ
ๆ ปีข้างหน้านะครับ เพราะว่าอย่างยุโรปอย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยหรือว่าประเทศแถบนี้เนี่ยก็ยังคงใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายอยู่
ครับ
นะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเริ่มดูดีขึ้นเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ฟื้นตัว
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นมาตรการการเงินทั่วโลกเลยเนี่ยยังเป็นลักษณะผ่อนคลาย ยกเว้นสหรัฐ
ครับ
สหรัฐเนี่ยอาจจะมีการปรับเพิ่มดอกเบี้ยบ้าง แต่ว่าไม่ได้รวดเร็วแน่นอนนะครับ extend ไป
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นแนวโน้มดอกเบี้ยยังคงต่ำอยู่
แล้วการที่อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยจะไม่มากดดันตัวผลตอบแทนของ REIT ใช่ไหมครับ
อ่าโอเค อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับการเพิ่มดอกเบี้ยของสหรัฐเองเนี่ยน่าจะกระทบ
ครับ
REIT ในช่วงสั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าผลตอบแทนเขาก็จะมองว่าเออผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ยอาจจะดูดีขึ้นอะไรตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ
มันก็จะมีการขายทำกำไรออกมาในช่วงสั้น อันนี้เป็น nature เลย
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหุ้นปันผลหรือว่าเป็นรูปพวก REIT
ใช่
แต่ว่าเรามองว่าตรงนั้นเป็นแค่ช่วงสั้นและน่าจะเป็นจังหวะในการซื้อ
อืม ครับ
นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย ภาพคืออะไร เงินเฟ้อเริ่มไต่ขึ้นมา
ครับ
เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นผู้ให้เช่า
ครับ
นั่นหมายถึงว่าค่าเช่าก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
คนเช่าเยอะขึ้นนะครับอย่างในสหรัฐเองตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเช่าพื้นที่อาคารสำนักงานเองเนี่ยเพิ่มขึ้น
อืม ครับผม
เยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับพื้นที่สำนักงานใหม่ที่เข้ามาในตลาดเนี่ยถือว่ามี gap เยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็ occupancy ก็คืออัตราการเช่าเนี่ย
ครับ
ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น ค่าเช่าก็เพิ่มตามนะครับ อันนี้ก็คือเป็นมุมมองอยากจะให้มองเป็นระยะยาวมากกว่า
อืมครับผม
นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นนักลงทุนไทยที่สนใจเนี่ย เอ๊ะ จะไปลงทุนในกอง REIT แบบนี้นี่เรามีทางเลือกยังไงบ้างครับ
ครับ ครับอันที่หนึ่งนะครับผมเรียนให้ทราบว่าถ้าเกิดเป็นบลจไทย
ครับ
นะครับมีลงทุนในกอง REIT ต่างประเทศเนี่ยนะครับก็เริ่มตรงนั้นก่อนก็ได้ง่ายๆนะครับ
อืมครับผม
อันที่สองสิงคโปร์สิงคโปร์เองเนี่ยเป็น base ของ REIT ที่ใหญ่มากเป็นฐาน REIT ใหญ่มาก
อืม ครับ
แล้วก็อย่าไปนึกว่าไปลงแค่ property ในสิงคโปร์
ครับ
นะครับในตลาด REIT สิงคโปร์เองเนี่ยทรัพย์สินที่เขาไปลงทุนเนี่ยมีทั้งในสหรัฐนะครับในยุโรปนะครับของเยอรมันออสเตรเลียในญี่ปุ่น
อืม ครับ ครับ
ในอินเดียในจีนคือค่อนข้างกว้างมาก
ครับ แต่จดทะเบียนอยู่ในตลาดสิงคโปร์
ใช่
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านท่านไหนที่ต้องการแล้วก็หรือว่าจะดูว่าเป็น
ครับ
ลงทุนในพวกทรัพย์สินแบบ freehold
อืม
บางคนไม่ชอบ leasehold
ครับผมอยากได้เป็นเจ้าของมากกว่า
นะครับ อยากได้เป็นเจ้าของมากกว่ามีครับมีหลาย ๆ ที่เลยที่เป็นลักษณะ freehold นะครับอย่าง Manulife ยู
อืม
เอส REIT เนี่ยก็เป็น freehold
ครับ
Croesus Retail Trust ซึ่งลงทุนในห้าง
อืม
ในญี่ปุ่นก็เป็น freehold
ครับ
iREIT Global ลงทุนในอาคารสำนักงานเยอรมันก็เป็น freehold
อ๋อ
นะครับในอินเดียก็มีเป็น freehold
อืมๆ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถเลือกได้นะอย่างของ
ครับ
ดี บี เอส เองเนี่ยเรามีนักวิเคราะห์กลุ่ม REIT หลายท่านเลย
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะออกบทวิเคราะห์อะไรมาต่อเนื่องทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับรู้ข้อมูล
เอ๊ะนี่ไปซื้อในลักษณะของซื้อกองทุนรวมที่จดทะเบียนที่สิงคโปร์หรือว่าเขาออกมาเป็นหุ้น REIT ที่สิงคโปร์เลยครับ
อ่าโอเคครับ เป็นกอง REIT ที่ออกมาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการจะไปลงทุนตรงนั้นเนี่ย
อ๋อครับผม ครับ
ก็เปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ต่างประเทศนะครับกับโบรกเกอร์
อืม ครับ
แล้วก็ส่งคำสั่งซื้อขายไปที่ตลาดสิงคโปร์ก็สามารถซื้อกอง
อืม
REIT นั้นได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดตัวเลือกยังไม่พอใจแต่จริงๆแล้วผมว่าน่าจะพอใจนะเพราะว่า
อืม ครับ ก็มีเยอะแล้ว
ยิวเนี่ย หกถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ ยังได้ หกถึงเก้า อยู่ ณราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยนะครับ
ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองว่าดอกเบี้ยมันต่ำอีกนานเนี่ย
อืม อือฮึ
แล้วขณะนี้เนี่ยถ้าเกิดตัวเลขพันธบัตรที่มียิวติดลบทั่วโลกเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงประมาณ
ครับ
สิบหกถึงยี่สิบ
ครับ
ล้านล้านเหรียญสหรัฐ เยอะไหมครับ เยอะมาก ๆ เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เร่งให้คนหา
อืม
return เพิ่มขึ้น search for yield เนี่ยยังคงมีต่อไปนะครับ
แล้วจังหวะในการเข้าลงทุนล่ะครับ เอ๊ะ จะต้องรอให้อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยสักรอบหนึ่งก่อนไหม แล้วมันลงมาค่อยซื้อ
ครับ
หรือก็ทยอยซื้อได้เลยตั้งแต่ตอนนี้
ตอนนี้ผมเชื่อว่าทยอยซื้อได้เลยนะครับแต่
อืม
warning ไว้ว่าถ้าเกิดเฟดเนี่ยตลาดเริ่มเชื่อว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ย อาจจะมีผลกระทบช่วงสั้นบ้าง แต่ยังไม่น่ากังวล
อืม ครับ
ใครอยากซื้อเพิ่มก็ซื้อเพิ่มตอนนั้นได้
ครับ มันเข้าออกได้ไวไหมครับ คือสมมุติถ้าเราเห็นว่าอเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ย เอ๊ะ take profit ก่อนสักรอบได้ไหม คือมัน มันสามารถ trading ได้เหมือนกับ กับหุ้นหรือเปล่า
มันเหมือนหุ้นเลยล่ะครับเทรดได้เหมือนหุ้นเพราะว่ามันซื้อขายในในตลาดปกติเหมือนกับในเมืองไทยเนี่ยก็มีมีพวก
ครับ อืม ครับ ครับ
JASIF มีอะไรพวกพวกนี้ก็ซื้อขายได้เหมือนกัน
อา
ไม่สบายใจท่านก็ออกมาได้
อืม อืม
นะครับ มันก็จะมีอีกอันหนึงเหมือนกัน อี ที เอฟ
ครับผม
Exchange Traded Fund นะครับซึ่งครั้งก่อนเนี่ยผมเคยคุยไปแล้วนะครับก็จะมี Exchange Traded Fund ที่ลงทุนใน REIT ด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เราเล่นลักษณะ global นะครับมันก็จะมีกองทุน Vanguard Vanguard REIT อี ที เอฟ
ครับ
นะครับอันนี้ลงทุนใน REIT ในตลาดสหรัฐ ซึ่งตลาดสหรัฐเนี่ยเป็นเป็นตลาดที่กอง
ใหญ่มาก
REIT ใหญ่มากๆนะครับ
ครับผม
ค่าบริหารจัดการ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ ไม่ แทบจะไม่โดนเลย คือผ่าน
ใช่
อี ที เอฟ เหมือนจะ cost ต่ำกว่า ต้นทุนที่โดนชาร์จต่ำกว่า
ต่ำกว่าเพราะว่าเขาเป็น passive เขาไม่ได้บริหารจัดการแบบแบบที่
อือฮึ Active
active เท่าไหร่นะครับ
ครับผม
อันนั้นอันนั้นคือเป็นเป็นทางเลือกหนึ่งแล้วผมคิดคิดว่าเทรนด์ไปทางนั้น ตอนนี้ไซส์ของกองทุน Vanguard เนี่ยประมาณ สามสิบห้า billion สามหมื่นห้าพันล้าน
โอ้โฮ
ยู เอส ดอลลาร์
โอ้โฮ ใหญ่มาก
ถือว่ายักษ์ใหญ่มากเขาถือ REIT เนี่ยเป็นร้อยกองเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมย้อนหลังไปนิดนึง จะมีการแยก
ครับ
REIT ออกมาเป็น sector ใหม่เนี่ย
ก็เป็น Trend ด้วย
ตรงนี้ก็น่าจะได้รับประโยชน์เช่นเดียวกัน
ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับ
คุณธนวัฒน์ครับขอบพระคุณครับ
โอเคครับยินดีครับ ขอบคุณครับ
และนี่ก็คืออีกช่องทางเลือกในการลงทุนหนึ่งของคุณผู้ชมนะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ตลาดของเรานั้นกว้างไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะลงทุนในสิงคโปร์เดี๋ยวนี้ทำได้ไม่ยากแล้วละครับ ลองติดต่อโบรกเกอร์ที่คุณเป็นลูกค้าดูนะครับ ว่าเขามีเปิดบัญชีในต่างประเทศได้หรือเปล่านะครับ นี่คือทั้งหมดของ Money Daily ในวันนี้ ผมพิชยุทธ คุณธนวัฒน์และทีมงานทุกคนลาไปก่อน กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ